สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของประโยชน์ของหมากฝรั่งนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ มันมีข้อดีอย่างไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับเรื่องของหมากฝรั่งนั้นเนี่ย มันมีข้อดีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าควรจะเป็นหมากฝรั่งซึ่งปลอดน้ำตาลนะครับ ถ้ามีน้ำตาลเทียมอันนั้นไม่มีปัญหานะครับ น้ำตาลเทียมที่ส่วนใหญ่จะผสมในตัวหมากฝรั่งเนี่ยก็มักจะเป็นน้ำตาลไซลิทอลนะครับ นี่แหละนะ แล้วประโยชน์มันมีอะไรบ้างนะ เรามาว่ากันในเรื่องของประโยชน์เกี่ยวข้องกับช่องปากก่อนเลยนะครับ ประโยชน์เกี่ยวข้องกับช่องปากเนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันฟันผุได้ แต่เรารู้ไหมว่ามันป้องกันได้ยังไงนะครับ ตัวหมากฝรั่งเนี่ยมันมีกลไกหลายกลไกในการป้องกันฟันผุ อันแรกเลยนะครับ คือมันจะสามารถดึงเศษอาหารออกมาจากซอกฟันได้นะครับ เอามาติดกับตัวหมากฝรั่งเนี่ยก็ทำให้เราไม่มีเศษอาหารไปอุดตันตามบริเวณต่างๆนะครับ อันที่2มันเป็นการกระตุ้นน้ำลายนะครับ ในน้ำลายของคนเราเนี่ยมันจะมีแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสค่อนข้างที่จะสูงนะครับ มันก็สามารถที่จะไปทำให้เคลือบฟันของตัวฟันเนี่ยมันมีความแข็งแรงได้นะครับ อันที่3มันสามารถที่จะลดความเป็นกรดของน้ำลายได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยน้ำลายของคนเราเนี่ยจะมี pH อยู่ที่ประมาณสัก 6.5 ถึง 7 แถวๆนี้นะครับ แต่ว่าโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 6.7 เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราทานอาหารหรือเราดื่มอะไรที่มันเป็นกรด หรือเราปล่อยให้แบคทีเรียในช่องปากของเราเนี่ยเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับ pH ในน้ำลายของเราเนี่ยมันก็จะตกลงไปเรื่อยๆ และเมื่อไหร่มันตกลงต่ำกว่า 5.5 แล้วล่ะก็เมื่อนั้นเนี่ยเคลือบฟันหรือ enamel ของเราเนี่ยก็จะเริ่มเกิดการสลาย หรือที่เราเรียกมันว่า demineralization นะครับ แล้วอันนี้แหละครับที่จะนำไปสู่การเกิดฟันผุได้ อันที่ 4 ถ้าเราเคี้ยวหมากฝรั่งชนิดที่มันมีไซลิทอล ตัวไซลิทอลเนี่ยมันมีงานวิจัยว่าสามารถที่จะขัดขวางการเจริญเติบโตของเชื้อที่ทำให้เกิดฟันผุตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเชื้อที่ถ้าหมอฟันคนไหนที่เข้ามาฟังเนี่ยคงจะรู้ดีเลยได้ยินตัวนี้ประจำนะครับ ก็คือ Streptococcus mutans นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดฟันผุได้ง่าย แล้วก็ไอตัวไซลิทอลเนี่ยมันจะไปขัดขวางกลไกการทำงานของแบคทีเรียตัวนี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งกลไกที่สามารถทำให้ตัวแบคทีเรียหายไปได้นะครับ นี่คือกลไกในการป้องกันฟันผุ แล้วมันยังไม่จบแค่นั้นนะฮะ ในคนที่มีการอุดฟันนะครับหรือจัดฟันการเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยมันก็เป็นส่วนช่วยทำให้เรื่องของเศษอาหารซึ่งติดตามซอกฟันตามที่จัดฟันต่างๆเนี่ยหลุดออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ในบางคนนะฮะที่มีการรักษาฟันนะครับการเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยนอกเหนือจากจะช่วยในแง่ของการเสริมสร้างตัวเคลือบฟันแล้วมันยังมีส่วนช่วยทำให้มีเลือดมาเลี้ยงบริเวณที่เราทำการอุดฟันหรือทำหัตถการทางฟันได้นะครับการที่เราเคี้ยวเนี่ยแล้วเลือดมันมาเลี้ยงมันดียังไงนะครับ เวลาที่เรามีการบาดเจ็บการอักเสบต่างๆนะครับแล้วหลังจากได้รับการรักษาไปแล้วเราต้องการให้มีเลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นเพื่อที่จะซ่อมแซมส่วนต่างๆที่มันเสียไปนะครับการเคี้ยวหมากฝรั่งก็เป็นส่วนที่เอามาช่วยได้นี่คือข้อดีของการเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่ามันสามารถกระตุ้นให้เรามีน้ำลายเพิ่มขึ้นได้นะครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยสำหรับคนที่มีน้ำลายน้อยได้นะครับคนไหนล่ะที่มีน้ำลายน้อย นี่เราต้องมาฟังกันนะครับ อันแรกนะครับมันมียาอยู่หลายประเภทเลยทีเดียวถ้าเรารับประทานเป็นประจำมันจะสามารถลดน้ำลายของเราได้แล้วนั่นแหละครับเวลาที่น้ำลายของเราน้อยเราก็จะมีโอกาสเกิดฟันผุได้ง่ายนะครับปากแห้งคอแห้งได้ง่ายเช่นยาอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยยาขับปัสสาวะครับนะเราปัสสาวะออกมาเยอะมีโอกาสที่เราจะมีการขาดน้ำมันก็จะทำให้น้ำลายของเรา สร้างลดลงนะครับยาลดความดันโลหิตสูงชนิดที่เรียกว่า beta blocker นะครับซึ่งยาในกลุ่มนี้มันก็จะสามารถใช้ในการควบคุมการเต้นผิดปกติของหัวใจได้นะครับยกตัวอย่างเช่นยา metoprolol นะครับยา bisoprolol นะครับ bisoprolol ยา atenolol เป็นต้นนะครับ ยาทางระบบประสาทนะครับก็มีนะครับเช่นยาต้านซึมเศร้าชนิดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ยาที่เรียกว่าอะมิทริปทิลีนครับอิมิพรามีนพวกนี้นะฮะก็มีส่วนหรือบางคนกินยา เซอร์ทราลีนอยู่นะครับโอลานซาปีนพวกนี้นะครับสามารถที่จะทำให้น้ำลายมันลดลงได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่าหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงก็คือยาแก้แพ้ครับ ยาแก้แพ้เนี่ยหลากหลายชนิดเลยนะครับโดยเฉพาะยาแก้แพ้ที่เรารับประทานเข้าไปแล้วมันง่วงนะครับ นั่นแหละครับมันมีฤทธิ์อันหนึ่งซึ่งเรียกว่า anticholinergic ทำให้น้ำลายของเรานั้นหลั่งลดลง นะครับ หลั่งลดลง ยาคลายกล้ามเนื้อ ไซโคลเบนซาพรีนนะครับตัวนี้ก็ทำให้น้ำลายเราหลั่งลดลงได้เช่นกัน ยาแก้ปวดแก้อักเสบกลุ่มที่เรียกว่า non-steroidal anti-inflammatory drugs หรือ NSAIDs นะครับก็ทำให้น้ำลายของเราลดลงถ้าเรากินเป็นระยะเวลานานๆยกตัวอย่างเช่นยาไอบูโปรเฟนนาพร็อกเซนไดโคลฟีแนก นะครับ mefenamic acid Ponstan พวกนี้เป็นต้นนะครับมันสามารถทำให้น้ำลายของเราลดลงได้ หรือคนที่เป็นมะเร็งนะครับการได้เคมีบำบัดนะครับบางคนมีน้ำลายลดลงนะครับนี่ ในคนกลุ่มนี้การเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยสามารถที่จะช่วยทำให้ท่านมีน้ำลายเพิ่มขึ้นได้นะครับ อย่างไรก็ตามคนไข้กลุ่มที่เป็นโจเกรนนะครับก็คือคนไข้ที่มีต่อมน้ำลายที่มันโดนทำลายจากภูมิต้านทานของเราเนี่ยไอการเคี้ยวหมากฝรั่งนี้อาจจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับแต่อย่างน้อยมันก็จะอาจจะพอช่วยได้บ้างในเรื่องของการเอาเศษอาหารออกไป ลดความเป็นกรดของตัวน้ำลายนะครับแล้วก็ในบางกรณีที่ต่อมน้ำลายมันยังพอมีอยู่นั้น ก็อาจจะสามารถกระตุ้นให้มีการผลิตน้ำลายเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ นี่คือผลประโยชน์ในแง่ของช่องปาก ทีนี้ มันยังมีผลดีอย่างอื่นอีกครับ ไม่ใช่หมดแค่นี้ อันหนึ่งที่เราเจอก็คือมันสามารถลดความอยากอาหารได้ ลดความอยากอาหารได้นะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่กำลังจะลดความอ้วนนะครับ ชอบกินจุกกินจิบเอาอะไรเข้าปากเห็นของกินก็ต้องเคี้ยวนะครับ การเคี้ยวหมากฝรั่งนั้นสามารถที่จะช่วยท่านได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้สามารถลดความอยากอาหารได้ ต่อมามันสามารถกระตุ้น cognitive function ได้ cognitive function คืออะไร cognitive function คือการที่เรามีสมองที่คิดได้ฉับไวนะครับ มีสมาธินะตัวเนี้ยมันสามารถที่จะใช้ได้ คุณลองสังเกตสิครับ มีนักกีฬาบาสหลาย ๆ คนเนี่ยจะชอบเคี้ยวหมากฝรั่ง เพราะว่ามันทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ย จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวได้ มันเป็นการกระตุ้นสมอง ดังนั้นอาจจะเป็นผลดีสำหรับคนที่เริ่มเข้าสู่วัยสูงอายุก็เป็นได้นะครับ ตรงนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับ แต่สามารถที่จะพอช่วยได้บ้าง อย่างไรก็ตามคนสูงอายุถ้าจะเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วไม่เคยเคี้ยวมาก่อนในชีวิตนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าคนเหล่านี้มีโอกาสที่จะสำลักหมากฝรั่งเข้าไปในหลอดลมและอันนั้นอันตรายมากนะครับ หรือในเด็กเนี่ยนะฮะถ้าเด็กต่ำกว่า 4 ขวบนี่เราก็ไม่ให้เคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ ไม่อย่างนั้นมีโอกาสที่เขาจะสำลักเข้าหลอดลมแล้วมันไปอุดนะหายใจไม่ออกอันนี้แย่เลยนะครับ งั้นเราต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะ การเคี้ยวหมากฝรั่ง บางคนก็จะมีคนที่รู้จักหมากฝรั่งที่มันมีนิโคตินปนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการเลิกบุหรี่ อันเนี้ยผมอยากจะสอนวิธีเคี้ยวให้สำหรับคนที่ใช้หมากฝรั่งชนิดนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราเคี้ยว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 จนกระทั่งมันจืดแล้วเราบ้วนทิ้งนะครับ นั่นไม่ใช่วิธีเคี้ยวหมากฝรั่งนิโคตินที่ถูกต้อง วิธีที่เคี้ยวหมากฝรั่งนิโคตินให้ถูกต้องนะครับ คือการเคี้ยวกัดกัดไปสักพักหนึ่งพอรู้สึกว่าลิ้นมันชาๆนิดๆซ่าๆนิดๆเนี่ยให้เอาหมากฝรั่งตัวนั้น ไปไว้ข้างกระพุ้งแก้ม นะครับ ยังไม่ต้องเคี้ยวต่อในตอนนั้นนะครับ เราจะเรียกเทคนิคนี้ว่า park and chew นะครับ park ก็คือการเอามันไปวางไว้ข้างๆกระพุ้งแก้มนะครับ แล้วพอเราเริ่มรู้สึกอยากบุหรี่ออกมาเนี่ยเราก็เอามาเคี้ยวต่อนะครับ พอซ่าๆที่ลิ้นก็เอาไปเก็บต่อนะครับ การทำแบบนี้จะทำให้เราเคี้ยวหมากฝรั่งอันหนึ่งเนี่ยได้นิโคตินเข้ามาเป็นปริมาณที่สามารถที่จะยับยั้งความอยากบุหรี่ของเราได้นะครับ ไม่ใช่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวจนกระทั่งมันจืดแล้วบ้วนทิ้งนะครับดังนั้นต้องเคี้ยวแล้วหยุดเคี้ยวแล้วหยุดนะครับ เมื่อไหร่ลิ้นเราซ่าๆนั่นแหละครับแปลว่าเราได้นิโคตินออกมาเพียงพอสำหรับการหยุดความอยาก บุหรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรารู้ข้อดีแล้วหมากฝรั่งมีข้อเสียไหมมีครับ นะถ้าเกิดคนไหนที่มีการอักเสบของ นี่เลยครับ ข้อต่อ TMJ Temporomandibular Joint นะครับที่มันเจ็บอยู่เรื่อยๆเนี่ยอย่าเพิ่งเคี้ยวหมากฝรั่งครับเพราะว่าเคี้ยวแล้วมันอาจจะอักเสบยิ่งเจ็บได้นะครับบางคนเคี้ยวไปนานๆกล้ามเนื้อตรงนี้ล้าได้นะครับกล้ามเนื้อที่ใช้เคี้ยวเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อชื่อว่า masseter นะครับแล้วถ้าเราเคี้ยวมากๆเนี่ยมันที่มันล้าได้นะครับก็จะต้องระวังตรงนั้นหน่อย และ เมื่อกี้ผมบอกเรื่องของหมากฝรั่งไซลิทอลนะครับไซลิทอลเป็นสารให้ความหวานเทียมตัวหนึ่งซึ่งมันมีผลดีหลายๆอย่างนะครับแต่สารตัวนี้นั้นถ้าท่านเคี้ยวหมากฝรั่งเรื่อยๆเนี่ยสารตัวนี้เนื่องจากว่ามันไม่ดูดซึมนะครับมันจะดึงน้ำมาไว้ในตัวเองได้เวลาที่มันเข้าไปในทางเดินอาหารของเราเวลาที่เรากลืนไอตัวไซลิทอลเข้าไปนะครับมันละลายออกมาจากหมากฝรั่งเราก็กลืนมันลงไป มันทำให้ท้องเสียได้ครับนะเคี้ยวหมากฝรั่งมากทำไมบางคนรู้สึกว่าทำไมเราถ่ายบ่อยขึ้นทำไมถ่ายเร็วขึ้นนี่แหละครับเหตุผลนะครับคือไซลิทอลที่อยู่ในหมากฝรั่งเหล่านี้แหละนะ หรือ นอกเหนือจากนั้นอีกคือเราต้องระวังเรื่องการสำลักเมื่อกี้อย่างที่บอกไป หมากฝรั่งก็ต้องทิ้งในที่ที่เหมาะสมนะครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันคือหมากฝรั่งมันย่อยสลายไม่ได้นะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานแล้วมันก็สกปรกใช่ไหมฮะบางคนเอาไปแปะข้าง กำแพงหรืออะไรเงี้ยนะครับ อ้อมีอีกอย่างหนึ่งเด็กๆเนี่ยหน้าผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเจอแหละครับคือโดนเพื่อนเอาหมากฝรั่งไปแปะหัวแปะผมแล้วมันแกะไม่ออกนะครับ เคยไหมผู้หญิงเนี่ยโดนประจำเพื่อนเอาหมากฝรั่งไปแกล้งแปะผมแล้วมันทำไงแกะไม่ออกก็ต้องตัดผมตรงนั้นทิ้งไปเลย ไม่ต้องครับมันมีวิธีนะวิธีที่จะเอาหมากฝรั่งออกจากผมเนี่ยง่ายที่สุดนะครับผมค้นพบตอนเด็กๆผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่ามันก็ต้องมีคนไม่รู้สักคนนี่แหละนะครับวิธีคือเอาน้ำแข็งครับไปวางไว้ติดกับหมากฝรั่งสักพักหนึ่งเลยจนกระทั่งมันหมากฝรั่งจากนิ่มๆเนี่ยที่มันเคี้ยวแล้วนิ่มๆใช่มันกลายเป็นแข็งๆอ่ะพอมันแข็งแล้วนะครับรูดออกมาได้เลยนะครับออกง่ายเลยนะครับถ้าใครไม่เคยลองลองครับวิธีนี้ได้ผลแบบดีเลยไม่ต้องตัดผมด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าท่านพยายามจะเอา แชมพูเอาครีมนวดเอาอะไรลื่นๆไปล้างหมากฝรั่งเนี่ยมันไม่ออกครับ มันต้องทำให้มันแข็งก่อนแล้วแบบนั้นนะมันจะไม่เกาะอะไรแล้วมันจะออกมาได้ง่ายมากนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีในการแก้ไขหมากฝรั่งติดหัวสำหรับคนที่อยู่ในยุคผมที่ชอบเล่นเอาหมากฝรั่งไปแปะหัวเพื่อนกันนี่ครับก็นี่เลยนะโดยเฉพาะผู้หญิงนี่ถ้าโดนตัดผมนี่ก็คงไม่ค่อยชอบใจถูกไหมครับนะงั้นวันนี้ผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเล่นๆนะครับมันก็มีประโยชน์มากมายเหมือนกันนะครับหมากฝรั่งนะสำหรับคนไหนถ้าจะเอาหมากฝรั่งมาเคี้ยวนะครับก็แนะนำชนิดที่มันไม่มีน้ำตาลนะครับเพราะว่าน้ำตาลมันเป็นแหล่งพลังงานของเชื้อโรคอันนั้นก็จะยิ่งทำให้เกิดฟันผุได้ถ้าเราจะเลือกก็ต้องใช้แบบกรณีน้ำตาลเทียมนะครับถ้าเคี้ยวนานแค่ไหนถึงจะได้ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก20นาที ถ้าหลังอาหารได้มันก็จะช่วยทำให้ฟันของเราเนี่ยไม่ค่อยผุได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะกำจัดเศษซากอาหารที่ติดอยู่ตามซอกฟันนะครับออกไปได้ ลดความเป็นกรดที่มาจากอาหารได้นะครับ เพิ่มปริมาณน้ำลายนะครับ แล้วน้ำลายพวกนี้มันก็มีเกลือแร่แคลเซียมฟอสฟอรัสสูงทำให้เป็นการเสริมเคลือบฟัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามันเป็นกลิ่น ของหมากฝรั่งเนี่ยมันก็จะดับกลิ่นปากเราได้อีกนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีข้อดีค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะครับสำหรับกรณีหมากฝรั่ง ช่วยเรื่องของความคิดความจำความอ่านสมาธิได้อีกนะครับ ช่วยเรื่อง ความอยากอาหารได้อีกนะแต่เห็นหลายอย่างจะเป็นข้อดีนะครับวันนี้ก็เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ